บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง
ธนู
ธนูนะครับดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม ราศีธนูเป็นไงราศีธนูดวงชะตาถ้าดูแล้วอาจารย์น็อตยิ้มหวานเลย
คนลัคนาราศีธนูเนี่ยต้องดูดาวประจำตัวก่อนเลยครับท่านอาจารย์
ถูกต้อง
ดาวประจำตัวโคจรเป็นราชาโชคครับในเรือนภพปุตตะ
ทบทวนอีกครั้งที่ราชาโชค
ราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีธนูถ้ามีครบตามองค์ประกอบที่ผมได้บอก หลังวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาจนถึงเมษายนปี 2567 ชาวราศีธนูจะรุ่งโรจน์โชตนาสำเร็จยิ่งใหญ่กว่าที่ผ่านมาฟันธง ชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
ธนูองค์รวมอย่างนี้การเรียนการอ่านเขียนเรียนศึกษาดาวประจำตัวโคจรเป็นราชาโชคก็ประสบความสำเร็จในการเขียนการเรียนการสอบครูบาอาจารย์ก็เมตตาสอนอะไรแล้วก็เข้าใจง่ายมีสติมีสมาธิเรียนรู้บางทีนะหูฟังแต่ไม่มีสติมันไม่จดจำอะไรเข้าหูซ้ายหูขวาคุณต้องมีสติตอนนี้คุณจะมีแล้วนะจะจดจำจะเรียนรู้ได้ดีเพราะฉะนั้นฝึกสมาธิฝึกสติเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีธนูในเรื่องของการเรียนสำเร็จให้ตั้งใจให้ดี
ครับ
การงานดาวในเรือนการงานจะเห็นได้ว่าคือดาวพุธ
ครับ
ดาวพุธตอนนี้วิปริตหน่อย
วิปริต
นะวิปริตตั้งแต่เมื่อไหร่ดูซิ
15 เมษายนถึง2 พฤษภาครับ
ตอนนี้วิปริตอยู่ดังนั้นคุณอาจจะเฉื่อยเรื่องการงานเบื่อเซ็งมีปัญหาต้องให้แก้ไขเรื่องเอกสารเรื่องการติดต่อประสานนู่นนั่น ทำปกติแต่พอผ่านพ้นวันที่2วันที่ 5 พฤษภาคมไปแล้วดาวการงานก็เดินหน้าเป็นปกตินะเพราะนั้นแปลว่าตอนนี้สมัครงานก็ไม่ได้งานอย่าไปสมัครงานอยู่เก็บเนื้อเก็บตัวก่อนเสียแรงเดี๋ยวจะหมดกำลังใจ
เป็น 5 เดินหน้าแล้ว
พอจังหวะดวงชะตาฟ้าเปิดก็ลุยเต็มที่นี่ทางโลกนะไม่ใช่ทางธรรมเพราะนั้นหลังจากวันที่5 พฤษภาไปแล้วนะก็โอกาสดาวการงานขยับเขยื้อนเคลื่อนเดินหน้าสมัครอะไรก็สมปรารถนาเพราะดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนการงานวิ่งเข้าหาดาวพฤหัสบดีเป็นมหามงคลวิถีจะสำเร็จสมปรารถนากิจการปรารถนาไปเรือนปุตตะจะประสบความสำเร็จทุกประการ
เปิด ครับผม 5 พฤษภา
สำเร็จทุกประการเลยนี่คือโดดเด่นเพราะฉะนั้นดวงชะตาชาวราศีธนูเนี่ยเรื่องการงาน5 พฤษภาดี เรื่องการที่จะได้เริ่มโครงการงานใหม่ๆตอนนี้ติดขัดแน่นอนคุณมีปัญหาคุณธนูคุณยอมรับไหมตอนนี้เอกสารมีปัญหาติดต่อมีปัญหามีความล่าช้าไม่ราบรื่นไม่เรียบร้อยทุกอย่างไม่ลงล็อกติดขัดสะดุดบริวารมีปัญหาแต่หลังจากวันที่5
ครับ ล่าช้า
พฤษภาราบรื่นเดินหน้าโดดเด่นเตรียมลุยเต็มที่ฟันธง เรื่องการเงินดาวการเงินของชาวราศีธนูคือดาวเสาร์เป็นไง
ดาวเสาร์โคจรในเรือนคู่มิตรครับอาจารย์ นับตั้งแต่วันที่1มีนาคมเป็นต้นมา
ไปถึง
ไปถึง2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่งดาวการเงินโคจรอยู่ในเรือนคู่มิตรและดาวเจ้าเรือนที่ดาวการเงินไปอยู่ก็ไปเป็นตำแหน่งเทวีโชค
ครับ
ต้องโฉลกคุณจะเป็นสตรีที่ร่ำรวยถ้าเป็นสตรีถ้าเป็นบุรุษก็จะมีโอกาสร่ำรวยดุจสตรีที่ร่ำรวยเช่นเดียวกัน
อืม
จะเป็นโอกาสที่ดีดังนั้นก่อนที่จะคิดก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำให้มีสติใช้สุดยอดสีพึ่ง พระแม่รัศมีมหาเทวีแห่งความมั่งคั่งความรักและความโชคดีตลับสีชมพู
สีชมพู
ทั้งชมพูขาวและชมพูล้วนเนี่ยสุดเลย
ครับ
สุดยอดสีพึ่งพระแม่รัศมี สมบัติจักรพรรดิสุดยอดสีพึ่งพระแม่รัศมีสมปรารถนาเนี่ยสองตลับเนี่ยขาวชมพูกับชมพูล้วนเนี่ยสีปากเข้าไปสีให้รวยสีจนรวยนะสีแล้วมีสติมีบุญมีธรรมมีปากที่พูดจาเป็นมงคลจะเป็นมหามงคลน้อมนำให้คุณประสบความสำเร็จสำหรับชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินถ้าดูแล้วมีโอกาสดีจากนี้ไป2 ปีครึ่งเดือนพฤษภาคมถ้าดูจากตามดาวสัมพันธ์กระทบแล้วเนี่ยเห็นไหม
ครับ
หนึ่งแล้วก็ไล่ดู ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระไปเป็นสัชชะสัชชะไปเป็นปุตตะปุตตะอังคารนะไปเป็นเล็งดวงชะตาเล็งดวงชะตาอยู่ตอนนี้เพราะสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำสิ่งที่ action จะน้อมนำไปสู่ความสำเร็จในหลายสถาน
มีโอกาสประสบความสำเร็จ ครับ
หลายเรื่องหลายอย่างหรือ renovate เอากลับมาทำปรับปรุงพัฒนา
ครับ
สู้มีกำลังใจมีความหวังและใช้ของเสริมสุดยอดสีพึ่งฟันธงสีเข้าไปสีปากเข้าไปนะอธิษฐานรับรองต้องเฮงต้องปังสักวันใดวันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นธนูเนี่ยการเรียนการงานการเงินความรักดูแล้วมันจะเริ่มลงล็อกเพียงแค่คุณมีขวัญและกำลังใจ
ครับ ขวัญและกำลังใจ
แล้วก็ใช้มงคลโชคมงคลชัยตามที่แนะนำ แล้วก็ใช้ดีนะดาวการเงินกำลังดีเนี่ยอยู่เรือนคู่มิตรเนี่ยควรหาอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีแนะนำเลยนะต้องใช้
อ่า
สีเหลือง กับสีแดงนะองค์สีเหลืององค์เหลืองก็คือองค์ทองชมพูนุชเนี่ยนะ เป็นผสมนวโลหะแล้วองค์สีแดงนะเป็น ทองเขาเรียก เป็น
พิงค์ เลด
red
เลดบรอน
bronze สีแดงนะเนี่ยซุ่นเศรษฐีครองเมืองเนี่ยโอ้โหเสกหลายพิธีมากแล้วสุดท้ายก็เหลือน้อยละเพราะว่าได้แจกให้กับผู้ร่วมบุญในพิธีต่างๆมาจนเกือบหมดแล้ว นะจริงๆสร้างไว้นึกว่าจะได้ให้เช่าเยอะสุดท้ายก็จะแจกให้กับเจ้าภาพร่วมบุญมากกว่าที่จะมาให้เช่าร่วมบุญเพราะนั้นก็เป็นมหามงคลใครอยากได้ก็เอาละครับ
เหลือนิดหน่อยครับ
บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง